วันนี้เราจะมาลองอีก สูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตร ที่ผสมกับชาเขียวมัทฉะนะคะ ซึ่งเราชอบชาเขียวมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาผสมนะคะ ตัวกระชายสกัดนะคะ กับชาเขียวนะคะ ว่าจะสามารถทานได้ไหม <laughs> นะคะ น่าจะทานได้อยู่นะ ชา ชาเย็นก็พอใช้ได้นะคะ ผสมกับชาเย็นนะคะ ก็พอใช้ได้อยู่ ก็ ก็ทานง่ายขึ้น มันจะมีรสชากลบ กลิ่นกระชาย กลิ่น กลิ่นสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะใช้ สอง เม็ดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะคะว่าการทานกระชายสกัดนะคะ ดีกว่าทานสดยังไงนะคะ ก็คือนะคะ ใน ใน หนึ่ง เม็ดมี ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม เราทาน หนึ่ง หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อมื้ออาหารนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณ สอง เม็ดนะคะ ก็เพียงพอแล้วสำหรับที่จะ ทานเพื่อที่จะต้านเชื้อนะคะ ต้านไวรัสนะคะ แต่ถ้าทานแบบสดเนี่ย ก็คือมันต้องใช้ปริมาณเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ ใน ในตัวของ เวลาที่เขาสกัดออกมา มันจะได้สาร เอ่อ ตัวที่สามารถต้านเชื้อไวรัสได้จริงๆนะคะ ซึ่งถ้าเราทานสดอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ผลโดยตรงนะคะ แล้วก็ต้องทานในปริมาณที่ เยอะมากจริงๆนะคะ ต้องครึ่งกิโลขึ้นไปนะคะ ต่อวัน อันนี้นะคะก็คือผงกระชายสกัดนะคะ ที่ถอดออกมาจากแคปซูลนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ จะใช้ วิธีสเปรย์ดรายนะคะ ใส่ลงไปเลย ซึ่งทำให้คุณภาพ ทำให้มีคุณภาพ ทำให้ สารเนี่ยเขายังมีประสิทธิภาพที่ ที่ดีที่เข้มข้นนะคะ ใส่ไปสองเม็ดนะคะ สามารถเติมน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลลงไปนิดหน่อยได้นะคะ เพื่อ เพื่อจะให้ทานง่ายขึ้น เพื่อรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ พอใส่ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็เช็คเลยนะคะ เช็คให้เข้ากันแบบนี้ อันนี้เป็นชาเขียวมัทฉะที่เราชงไว้แล้วนะคะ ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อย แล้วเราก็ จะ เอามาผสมกับตัวกระชายนะคะ กระชายสกัด ว่ารสชาติจะออกมา ทานได้ไหม กลิ่นกระชายนะคะ แทบจะกลบชาเขียวไปเลย เพราะว่า <laughs> ตัวนี้นะคะของเรานะคะ กระชายเข้มข้นมากนะคะ ปกติชาเขียวมัทฉะเขาจะมีกลิ่นหอมกลิ่นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แต่พอผสมตัวนี้เข้าไปกลิ่นของกระชายนี่เข้าไปกลบชาเขียวแทบจะหมดเลย แต่ก็ทานได้นะคะ ทานได้ทานทานได้จิบง่ายๆ จิบได้ทั้งวันนะคะ แช่เย็นไว้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่ชอบแบบรสชาติที่มันทานยากอะแนะนำให้เติมน้ำผึ้งนะคะ เติมน้ำผึ้งลงไปนิดนึง มันจะมันจะทานง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมี แบบพิเศษมีเค้กมาด้วย ก็น่าจะฟิน ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสำสำหรับคนที่สนใจนะคะ ตัวนี้นะคะ กระชายสกัดนะคะ หนึ่งกระปุก สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มี หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ หนึ่งเม็ด มีปริมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งถ้าถ้าเทียบราคานะคะ ถือว่าได้ถูกและคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ สำหรับกระชายของ เอ่อบ้านยิ้มนะคะ บ้านยิ้มสมุนไพรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ ทักแชททักไลน์เข้ามากันเลยนะคะ